ครับตอนนี้ลูกค้าถามมาเยอะมากครับว่าทางร้านเรามีพัตเตอร์รุ่นไหนบ้างครับ เริ่มที่รุ่นแรกเลยฮะ Link One ครับผม Link One เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบพัตเตอร์ทรง blade ทรงเล็ก square balance ตัวเนี้ยให้น้ำหนักง่ายครับ
อ่ารุ่นต่อไปรุ่น ดี เอฟ สาม เป็นรุ่นยอดนิยมครับ ตัวนี้ Foregrip สูง เอ็ม โอ ไอ สูง เหมาะสำหรับมือใหม่ พร้อมทั้งรุ่นรุ่นนี้สามารถเก็บลูกได้ครับ แล้วรุ่นต่อไปครับ
ตัวต่อมาครับ โอ ซี วัน ครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นล่าสุดของปีนี้เลย ตัวนี้เป็นทรงซาลาเปาครับ หน้าเป็นอลูมิเนียมให้ feeling ที่นุ่ม ถ้าลูกค้าท่านไหนชอบที่หน้าพัตเตอร์นุ่มๆ ต้องเป็นตัวนี้เลยครับ
ครับผมรุ่นต่อไปเป็น โอ ซี วัน ไอ ครับ ต่างกับรุ่นเมื่อกี้คือตัวนี้เพิ่มหน้า insert เข้ามา วัสดุเป็น stainless steel นะครับ เวลาพัต มันจะให้ความรู้สึกแบบ เพิ่ม ball speed ได้ดีขึ้น เหมาะสำหรับพัตระยะไกลครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถมาทดสอบสินค้าได้ที่ วี ไอ พี Putter ทางร้านเราจะมี fitting พัตเตอร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ